สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับวันนี้ขออนุญาตมาปฏิบัติหน้าที่แทนพี่เจวรปัฐนะครับที่ติดภารกิจที่ประเทศอังกฤษประมาณ 1 สัปดาห์ครับระหว่างนี้ผมก็จะนำเรื่องราวข่าวสารฟุตบอลไทยมาเล่าสู่กันฟังก่อนนะครับแต่วันนี้ครับก่อนที่จะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ท่านไหนนะครับที่สนใจเรื่องราวข่าวสารหรือว่าบทความบางส่วนนะครับยังไงก็ฝากไปติดตามเว็บไซต์ thinkcurve.co.th ไว้ด้วยนะครับ
วันนี้มาเริ่มกันที่ฟุตบอลไทยลีกที่มีเตะกันต่อ 3 คู่เลยนะครับ คู่แรกไปกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองครับ ท่ามกลางแฟนบอล 2,382 คน ระยอง FC ทีมอันดับ 13 ที่ไม่ชนะมา 4 นัดติดต่อกันแล้ว เปิดบ้านพบกับแบงคอกทีมอันดับ 4 ที่เพิ่งเตะเกมกลางสัปดาห์ใน AFC Champions League 2 และก็ชนะแทมปิเนสโรเวอร์มา 4-2 โดยเกมนี้ก็มีมาซาทาดะ อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่มาร่วมชมเกมการแข่งขันด้วยนะครับ โดยเกมนี้คาร์ลอส เอดูอาโดที่ทำงานไทยลีกมาแล้วกับหลายทีม แต่เขาไม่เคยชนะ BU ได้เลย เกมนี้ก็ได้ยาเซียอิสลามีพ้นโทษแบนกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง เช่นเดียวกับแนวรับที่ได้เดียโกซินวา ส่วนแดนหน้าก็ยังมีสเตนิโอจูเนียร์ส่วนแบงคอกเกมนี้ก็ถือว่าพร้อมเต็มสูบในทุกตำแหน่งนะครับ แม้อาจจะมีการล้าจากกลางสัปดาห์มาบ้าง นำทีมมาโดยโมเซน อัลกัสซานี มามุดเอดและรีเจโร ซิปโควิชที่เพิ่งยิงประตูมาได้ในเกมกลางสัปดาห์ครับ เริ่มเกมมาก็ตามคาดครับ แบงคอกก็พยายามครองบอลเพื่อหาจังหวะเข้าทำ ส่วนระยองก็มาเล่นเกมรับและหาจังหวะโต้กลับเป็นหลัก ซึ่ง BU ก็พยายามโจมตีด้วยลูกครอสริมเส้น สลับตรงกลาง และพยายามเก็บบอล2 เก็บตกยิงไกล และ BU ก็มาทำจนได้จากจังหวะที่นิติพงษ์เสลานนท์หลุดกับดักล้ำหน้าก่อนเปิดให้โมเซนอัลกัสซานีที่กำลังมั่นใจเลยนะครับ ชาร์จเข้าไปให้แบงคอกนำก่อน 1-0 ในนาทีที่ 27 พอโดนระยองก็เมาหมัดเลยครับ จากจุดเริ่มที่บอลเขี่ยและกลับมาถึงกรกฎพิพัฒน์นัดดา ออกบอลไม่ดีจนเสียเตะมุม และจากเตะมุมก็เป็นธิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่เก็บตกก่อนหยอดให้มามุดเอ็ดชาร์จเข้าไปให้สกอร์ห่างเป็น 2-0 พอโดนนำห่าง 2 สกอร์ระยองเองก็เริ่มอยู่เฉยไม่ได้แล้วครับ พยายามตั้งเกมบุก แต่ก็ปรากฏว่าบอลยาวของพวกเขาเนี่ยทำอะไรเกมรับ BU ไม่ได้เลย และนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกก็เป็นมามุดเอ็ดที่หลุดมาถึงสุดเส้น ก่อนจ่ายให้นิติพงษ์เสลานนท์ที่เติมขึ้นมาแล้วยิงเข้าไปให้สกอร์ห่างเป็น 3-0 และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครับซึ่งสถิติครึ่งแรกก็เป็นแบงคอกที่เหนือกว่าชัดเจนนะครับ ทั้งการครองบอล 65.5 ต่อ 34.5% ส่วนโอกาสยิงเนี่ยระยองมากกว่า 9 ครั้ง แต่ตรงกรอบแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ส่วน BU มีโอกาสแค่ 8 ครั้ง ตรงกรอบไป 4 ครั้ง แต่ก็ได้มาถึง 3 ประตูนะครับ ครึ่งหลังมาคาร์ลอส เอดูอาโดก็ผ่อนเกมไม่ได้ครับ ต้องเปลี่ยน 2 ตัวเลยด้วยการส่งทั้งเจษฎาบาทชารี รวมถึงเอกชัยสำเรลงมาแทนพิรพัฒน์ขมิ้นทอง และยอดรักนาเมืองรัก ซึ่งแบงคอกก็พยายามรักษามาตรฐานการเล่นไม่ยอมเสียบอลกันง่ายๆนะครับ เพราะมีบทเรียนมาแล้วก่อนหน้านี้ แต่ก็ต้องมาเสียหายสุดๆ ในนาทีที่ 76 ที่เอเวอร์ตันกอนคาเวสไปเสียเหลี่ยมให้กับสเตนิโอจูเนียก่อนจะไปรวบและโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปเลย ซึ่งด้วยคนที่เหนือกว่าครับ แต่ว่าระยองก็ไม่สามารถยกระดับเกมได้ และสุดท้ายจบเกมเป็น BU ที่เอาชนะไป 3-0 โดยสถิติเกมนี้ก็เป็น BU ที่เหนือกว่าในการครองบอลนะครับ 61-39% ส่วนโอกาสยิงก็เป็นระยองที่เหนือกว่านะครับที่ทำได้ถึง 16 ครั้งใน 90 นาที แต่ปรากฏว่าตรงกรอบแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ขณะที่ BU โอกาส 15 ครั้ง ตรงกรอบ 5 ครั้ง และได้มา 3 ประตู คือหากมองเกมนี้สำหรับทีมชนะอย่าง BU นะครับถือว่าเป็นเกมที่ perfect เลย โดยเฉพาะบทเรียนจากที่ผ่านมาที่จบสกอร์ไม่คม เกมนี้พอมีโอกาสตรงกรอบ พวกเขาก็ทำได้ดี เจาะไม่เข้าก็เปลี่ยนวิธีการ และบางครั้งก็ย้ำคิดย้ำทำจนมันเป็นผล ทั้งการครอส การเก็บตกบอล2 ที่สุดท้ายมันก็นำมาซึ่ง 3 ประตูที่พวกเขาได้มา จะว่าไปครึ่งหลังเนี่ยพวกเขาก็ไม่แผ่วเหมือนเดิมนะครับ พยายามเล่นรักษามาตรฐาน เน้นการครองบอล ออกบอลให้มีความละเอียด และยังมีวินัยในเกมรับ คือเห็นโอกาสระยองอาจจะดูเยอะคือ 16 ครั้ง แต่ก็ติดบล็อกไป 5 ครั้ง และเป็นการยิงไกลที่มากถึง 9 ครั้งเลยนะครับ ซึ่งก็อาจจะบอกว่าแบงคอกได้เรียนรู้บทเรียนจากที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ทำให้ชัยชนะในเกมนี้ของพวกเขาด่างพร้อย มันก็คงจะเป็นเรื่องของการโดนใบแดงของเอเวอร์ตันกอนคาเวสเนี่ยแหละครับ เพราะจะทำให้ BU ต้องขาดกองหลังตัวเก่งในเกมต่อไป ซึ่งก็ไม่ใช่โปรแกรมที่ง่ายนะครับ แม้จะได้กลับไปเล่นในบ้าน แต่ก็ต้องเจอกับทีมอย่างราชบุรี ที่ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้ว ขณะที่ระยองสถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่าน่าเป็นห่วงแล้วครับ หลังแพ้มา 2 นัดติด แม้ว่าจะออกสตาร์ทได้แบบน่าประทับใจ แต่ตอนนี้ผมมองว่าระยองก็อาจจะต้องมองหาวิธีการใหม่ๆแล้วนะครับ เพราะสังเกตได้ชัดว่าเกมรับของพวกเขาเนี่ยที่เคยมั่นคงจนทำเอาทั้งเมืองทองหรือว่า BG ต้องน้ำตาร่วงมาแล้ว ตอนนี้มันเริ่มเห็นช่องโหว่ในการเจาะ และหลายทีมก็เริ่มวิเคราะห์กันได้แล้วนะครับว่าการเจอระยองจะต้องจัดการยังไงเพื่อจะยิงประตู และอีกเรื่องก็คือเรื่องเกมรุกนี่แหละครับจากก่อนหน้านี้ที่โต้แล้วได้ลุ้น ตอนนี้เหมือนกับว่าหลายทีมก็ระวังลูกโต้กลับของพวกเขาได้ดีพอสมควร ซึ่งหากช้าเกินไปเนี่ยมันก็จะส่งผลระยะยาว เพราะตอนนี้พวกเขาก็มีแต้มเหนือโซนแดงแค่แต้มเดียวเท่านั้นแล้ว มาต่อกันที่คู่ที่2นะครับที่แพทสเตเดียมซึ่งถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับ การท่าเรือ FC รองจ่าฝูงที่เสมอในลีกมา 2 เกมติด และเพิ่งบุกไปเอาชนะเปอร์ซิบบันดุง 1-0 เมื่อกลางสัปดาห์ เปิดบ้านพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดทีมอันดับ 6 ที่เพิ่งสะดุดเสมอหนองบัวพิชยะ FC มาในเกมล่าสุด โดยเกมนี้ก็มีแฟนบอลมาเต็มสนาม 3 นัดติดต่อกันแล้วนะครับที่ 6,250 คน โดยเกมนี้เนี่ยท่าเรือก็ยังไม่มี 2 นักเตะอย่างฟานปรูโตรส แล้วก็โนบรุชิมุระ และเกมนี้ก็ตัดสินใจพักลอนซานาดูบูย่าและใช้วิลเลนโมต้าฮีโร่ในเกมล่าสุดเป็นกองหน้าตัวเป้า โดยมีอัสนาวีมังกุวาลัม บดินผาลา และปฐมพลเจริญรัตนพิรม ด้านมาโกโตะเทกุรามุริ ก็ถือว่าทีมสมบูรณ์สุดๆ และส่งแนวรุกนำโดยชนาธิปสงกระสิน เฟรดดี้อัลวาเรส และเมวินลอเรนเซน ส่วนธีรศิลป์แดงดาก็เป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นนะครับ ส่วนระบบก็เป็นหลัง 3 และมีสรานนท์อนุอินทร์ที่กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง เริ่มเกมมาก็มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ และทั้ง 2 ทีมก็พยายามเปิดเกมแลกกัน การท่าเรือก็ดูมีโอกาสชัดเจนกว่า แต่ก็ทำไม่ได้ และกลายเป็น BG ที่ได้โอกาสยิงครั้งแรก และตรงกรอบก็มาได้ประตูทันที จากจังหวะเปลี่ยนแกนถึงชนาธิปไหลเข้ากลางให้เฟรดดี้อัลวาเรสแตะแล้วยิงด้วยซ้ายเบียดเสาเข้าไปทำให้ BG นำก่อนตั้งแต่นาทีที่ 14 และกลายเป็นแอสซิสต์ที่ 5 ของชนาธิปแล้วนะครับ และนำเดี่ยวในตอนนี้เลย พอโดนนำท่าเรือก็โหมหนักใส่เพื่อจะเอาประตูคืนให้ได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสหลายครั้ง และถือว่ากด BG หลังพิงฝาเลยครับ แต่จังหวะจบหลายครั้งก็ไปติดบล็อกบ้าง ชนเสาบ้าง หรือบางครั้งก็ไปติดเซฟของสรานนท์อนุอินทร์ทำให้จบครึ่งแรกเนี่ยกลายเป็น BG ที่นำอยู่ 1-0 ซึ่งสถิติครึ่งแรกนะครับท่าเรือก็เหนือกว่าครองบอล 63 ต่อ 37% ส่วนโอกาสการท่าเรือ 13 ครั้ง ตรงกรอบ 4 ครั้ง ส่วน BG โอกาส 2 ตรงกรอบ 2 และได้ 1 ประตูนะครับ ครึ่งหลังเทกุเห็นรูปเกมก็อยู่เฉยไม่ได้แล้วนะครับ หลังโดนโหมเข้าใส่ ก็เลยแก้เกมด้วยการส่งเจริญศักดิ์วงกรที่มีความเร็วลงมาเล่นแทนเฟรดดี้อัลวาเรสเพื่อหวังจะใช้สปีดในการโต้กลับนี่แหละครับ ซึ่งเริ่มมาท่าเรือก็เกือบจะได้ประตูตีเสมอจากบอลคลุกคลิกที่ดูเหมือนจะเข้าไปแล้ว แต่กลายเป็นชินภัทรลีออกที่กัดฟันไม่ยอมแพ้ ไปสกัดบอลที่อาจจะข้ามเส้นไป 90% ออกมาได้แบบหวุดหวิดครับ คือผมว่า character แบบนี้แหละที่แฟนบอล BG ต้องการ คือเป็นนักเตะที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แม้เกมจะเป็นรอง คือแฟนบอลก็น่าจะให้อภัยนักเตะนะครับ คือฟอร์มหรือว่าการสร้างเกมเนี่ยรวมถึงการครองบอลอาจจะเป็นรองทุกอย่าง แต่สิ่งที่แฟน BG อยากเห็นคือความใจสู้ ไม่ใช่จงกรมเวที่พอเสียบอลก็ยืนบ่น จะเสียประตูก็ยังยืนเฉยมองลูกกลิ้งเข้าไปอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งพอท่าเรือไม่ได้เนี่ยจากลูกเตะมุมครับนาทีที่ 56 วาริชชูทองตั้งให้ชนาธิปสงกระสินบังพีรดลฉ่ำรัศมี แล้วกระดกยิงเข้าไปเลยนะครับให้สกอร์นำห่างเป็น 2-0 พอหลังจากนั้นเนี่ยท่าเรือก็เจอข่าวร้ายต่อเนื่องครับทั้งบดินทร์ผาลา วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญต่างมีอาการบาดเจ็บเล่นงานในขณะที่ทีมต้องการประตู ซึ่งก็ทำให้โค้ชอ้นต้องแก้เกม และทีมก็ยังพยายามโหมเกมเข้าใส่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ขณะที่ BG ก็ถือว่าหลังพิงฝา และพยายามช่วยกันสกัดกั้น ทั้งกองหลังรวมถึงประตูอย่างสรานนท์อนุอินทร์ที่ก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน ท้ายเกมเนี่ยท่าเรือก็มาได้ประตูปลุกความหวังเล็กๆ จากการเปิดของเควินดีรมรัมและเป็นวิลเลนโมต้าที่เข้าฮอตจ่อๆเข้าไป ให้ทีมไล่มาเป็น 1-2 แต่สุดท้ายก็ไล่ไม่ทันครับ จบเกมไปด้วยสกอร์นี้ สถิติหลังจบเกมเนี่ยนะครับก็เป็นการท่าเรือที่เหมือนจะไม่ใช่วันของพวกเขาเลยนะครับ หลังครองบอลเหนือกว่า 66.3 ต่อ 33.7% ขณะที่มีโอกาส 21 ครั้ง ตรงกรอบ 7 ครั้ง แต่ได้แค่ประตูเดียว โดยโอกาสของพวกเขาเป็นการยิงติดบล็อกไป 7 ครั้ง และเป็นการยิงจากในกรอบเขตโทษ 15 ครั้งเลยนะครับ และเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ ที่พวกเขาได้มาแค่ประตูเดียว ส่วน BG เกมนี้โอกาส 4 ครั้ง ตรงกรอบแค่ 3 ครั้ง ได้มา 2 ประตู โดยหลังจบเกมเนี่ยนะครับทางฝั่งของโค้ชอ้นก็ยอมรับว่าเสียดายที่ยังชนะ BG ไม่ได้เลยนับตั้งแต่คุมการท่าเรือ FC เกมนี้ทีมก็เตรียมตัวมาดี และเชื่อว่านักเตะก็ทำได้ดีที่สุดแล้ว และเชื่อว่าการที่เพิ่งไปเตะที่อินโดนีเซียมาเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกับทีมเท่าไหร่ เพราะนักเตะก็เล่นกันได้ดี และไม่ได้แสดงอาการล้าออกมาเลย ด้านเทกุเองนะครับก็เผยว่าก่อนเกมบอกนักบอลว่าเกมนี้เป็นเกมสำคัญ และอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของทีม เพราะทีมมีเป้าหมายสูง และต้องการชัยชนะในเกมนี้ให้ได้ และได้ศึกษาการเล่นของการท่าเรือมาเป็นอย่างดี ในการเล่นเกมรุก ซึ่งทีมก็ได้เตรียมเกมรับมาอย่างดี และพยายามหาจังหวะเปลี่ยนสถานการณ์ ส่วนโจทย์ก็คือเกมก่อนหน้านี้ อย่างเกมกับหนองบัวที่นำแล้วและยิงเพิ่มไม่ได้ แต่เกมนี้มาได้จากลูกตั้งเตะในประตูที่ 2 ก็ทำให้ทุกอย่างมันเข้าทาง ที่ผ่านมาทีมเนี่ยก็มีการซ้อมในการจบสกอร์เป็นหลัก และพยายามเน้นคือการเล่นในพื้นที่สุดท้าย การเก็บบอล 2 รวมถึงการเล่นลูกตั้งเตะ ที่เน้นจนมาได้ในเกมกับการท่าเรือ ส่วนหลังจบเกมที่แล้วที่แฟนบอลไม่พอใจ ก็ได้คุยกับนักบอลและสตาฟโค้ชก็มองว่าวิธีเดียวที่จะทำได้ก็คือต้องพยายามทำผลการแข่งขันให้ดี ซึ่งทีมก็พยายามเน้นมากขึ้น ส่วนอนาคตตัวเองนะครับ เทกุก็บอกว่ามีความกดดันทุกเกม แต่ก็จะพยายามทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุด และต้องพยายามทำให้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ คือทางฝั่งการท่าเรือเองก็เหมือนเจอฝันร้ายเลยครับ เพราะเอาจริงๆแฟนบอล BG หลายคนก็ยังไม่มั่นใจเลยนะครับในการบุกมาเจอกับการท่าเรือชั่วโมงนี้ เพราะว่าตอนหลังจบเกมเสมอกับหนองบัวเนี่ยผมไปที่สนาม BG นะครับ เดินผ่านๆแฟนบอลก็ยังได้ยินแฟนๆพูดกันนะครับว่าเกมหน้าเจอท่าเรือจะรอดไหมเล่นแบบนี้ โอ้โห แต่พอมาเกมนี้เนี่ยหากมองสถิติหรือว่าฟอร์มต่างๆ การท่าเรือเหนือกว่าทุกอย่าง และกลายเป็นว่าดันมาแพ้นัดแรกของฤดูกาลครับ และเป็นการแพ้ในบ้านท่ามกลางแฟนบอลที่มาเต็มสนามด้วยนะครับ คือเกมนี้ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาขาดความเฉียบคมกันเองในหลายโอกาส แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับแนวรับของ BG ด้วย ที่ช่วยกันสกัด และป้องกันในหลายจังหวะ ส่วนที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คงเป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บนักเตะที่ก่อนหน้านี้นะครับ พวกเขาเสียฟานปูโตสกับโนบุรุชิมุระ และเกมนี้ก็ต้องมาเสียอีก 3 แข้งหลัก อย่างบดินทร์ผาลา วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ รวมถึงธีรศักดิ์เผยพิมายที่ลงมาเป็นตัวสำรอง ซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยอาจจะส่งผลต่อการยืนระยะของทีม และยิ่งพอแพ้เกมแรกด้วย ก็เป็นโจทย์ของโค้ชอ้น ว่าจะทำอย่างไรเพื่อเรียกโมเมนตัมกลับมา ไม่ใช่ว่าทรุดหนักไปกว่าเดิมนะครับ ขณะที่ BG เกมนี้แม้โอกาส หรือว่าการครองบอลจะเป็นรอง แต่ผมเชื่อนะครับว่าแฟนบอลน่าจะพอใจที่เห็นนักเตะช่วยกันเล่นเกมรับ และสู้ในทุกจังหวะ แม้รูปเกมอาจจะไม่ได้ครองบอลสวยงาม หรือสร้างโอกาสเข้าทำได้มากมาย แต่นอกจากชัยชนะก็คงเป็นเรื่องของความใจสู้ที่ไม่ยอมแพ้ในแต่ละจังหวะ พยายามช่วยกันสกัดโดยเฉพาะในเกมรับนะครับ ที่แม้เกมนี้จะพลาดโอกาสเก็บคลีนชีทไป แต่ก็ทำได้ดีในหลาย ๆ จังหวะคำถามก็คือ BG เหมือนทีมที่เจอทีมแกร่งก็จะแกร่งไปด้วย แต่พอมาเจอทีมที่อาจจะมาตรฐานต่ำกว่า พวกเขาก็ drop ไปด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นโจทย์ของโค้ชเทกูเหมือนกันนะครับว่าจะรักษาสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับ โดยหลังจบเกมนี้ทาง BG ก็ต้องเตรียมตัวเล่นต่อเลยนะครับ ในรายการ Shopee ครับนัดที่ 2 ที่จะเปิดบ้านพบกับสวายเรียงจากกัมพูชาในวันที่ 25 กันยายนนี้ เวลา 19 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีและ BG Sport ครับ มาที่คู่ที่ 3 ครับ ที่ช้างอารีนาแฟนบอล 5,282 คน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูงไทยลีกที่ยังไม่แพ้ใคร และล่าสุดก็เพิ่งเตะ AFC Champions League Elite เสมอกับวิสเซลโกเบ เกมนี้ก็เปิดบ้านพบกับ PT ประจวบ FC ทีมอันดับ 5 ที่ยังชนะเกมเยือนไม่เป็นมานานแล้วนะครับ ซึ่งก่อนเกมเนี่ยคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ก็เปรียบประจวบเป็นเหมือนเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เพราะหนักทุกเกมแม้จะสนิทกัน และเคยทำเจ็บช้ำมาทั้งในเกมลีกกับลีกคัพนัดชิงชนะเลิศ และยืนยันว่าทีมพร้อมสำหรับการลงเตะท่ามกลางโปรแกรมที่ค่อนข้างถี่ ที่คาดว่าจะมีจำนวนแมตช์มากถึง 50 กว่านัดในฤดูกาลนี้นะครับ เกมนี้ออสมาลอสก็ยังคงจัดเต็มครับนำมาโดย 3 เกมรุกอย่างกิเยเม่บิสโซลี่ ลูคัสคริสปิม และสุภชัยใจเด็ด โดยพักธีรทรบุญมาทัน ด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐก็จัดเต็มครับนำมาโดยตาอัวเฟเรราบารอสทาเดลี่ และชุติพลทองแท้ ซึ่งพอเริ่มเกมมานะครับฝนก็ตกลงมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับคู่นี้โดยเป็นบุรีรัมย์ที่พยายามเดินหน้าเข้าใส่ตั้งแต่เสียงนกหวีดดังเลย และแค่ 9 นาที จากจังหวะที่พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลได้หลุดไปถึงสุดเส้น ก่อนจ่ายเข้ากลางมาให้สุภชัยใจเด็ด เปลี่ยนทางบอลเข้าไปให้บุรีรัมย์นำก่อนอย่างรวดเร็ว 1-0 พอนำปั๊บเนี่ยบุรีรัมย์ก็ยังเดินหน้าต่อเลยนะครับประจวบก็ดูจะตั้งเกมไม่ได้ แล้วก็มาได้ประตูนำห่างจากลูกเตะมุมที่เหมือนเป็นลูกสูตรเลย และเป็นลูคัสคริสปิมที่แทงให้แมทธิอุสวากัสตวัดเข้ากลางให้พรรษาเหมวิบูลย์ที่ยืนกลางวงล้อมของนักเตะประจวบแปเข้าไปให้สกอร์นำเป็น 2-0 แต่ประจวบก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับและพยายามหาทางตอบโต้และเกือบจะได้ประตูตีไข่แตกนะครับแต่ก็โดน VAR จับล้ำหน้าไปก่อนในจังหวะของตาอัวเฟเรราทั้งที่ส่งบอลผ่านมือนิวเอทริตไปได้แล้ว หลังจากนั้นบุรีรัมย์ก็ดูจะลดระดับของเกมลงมา และเป็นประจวบที่พยายามจะทวงประตูคืน แต่ก็ไม่สามารถเจาะประตูได้จบครึ่งแรกเป็นบุรีรัมย์ที่นำอยู่ 2-0 ซึ่งสถิติครึ่งแรกเนี่ยบุรีรัมย์ก็เหนือกว่าเล็กน้อย ด้วยการครองบอล 58.2 ต่อ 41.8% ส่วนโอกาสยิงก็ 6 ครั้ง ตรงกรอบ 4 ครั้งได้มา 2 ประตู ส่วนประจวบ 5 ครั้งตรงกรอบแค่ครั้งเดียว พอครึ่งหลังเนี่ยประจวบก็แก้เกมนะครับ โดยเอาธนาเศรษฐ์สุจริตลงมาแทนที่ของชุติพลทองแท้ แต่เกมก็ยังไม่ดีขึ้น จนนาทีที่ 53 เจฟเฟอร์สันเปิดให้กิเยเม่บิสโซลี่โขกเข้าไป หลังจากนั้นก็เกือบมาได้ประตูเพิ่มจากบิสโซลี่คนเดิม แต่คนแอสซิสต์อย่างดิออนคูสไปโดนจับแฮนด์บอลซะก่อนนะครับ พอหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เริ่มทยอยเปลี่ยนตัวเพื่อเพิ่มความสด แต่กลายเป็นบุรีรัมย์ที่ดูได้ผลมากกว่า และมาได้เพิ่มอีก 3 ประตูจากธีรทรบุญมาทัน เจฟเฟอร์สันทาบินัส และคริกอร์โมราเอส นาทีที่ 79 86 และ 89 จบเกมชนะไป 6-0 ครับ มาดูสถิติหลังเกมนะครับ เป็นบุรีรัมย์ที่เหนือกว่าครองบอล 58.2 ต่อ 41.8% ส่วนโอกาสบุรีรัมย์ 20 ครั้งตรงกรอบ 14 ครั้งได้มา 6 ประตู ส่วนประจวบโอกาส 11 ครั้งตรงกรอบ 3 ครั้งเท่านั้น และไม่ใช่งานที่หนักเท่าไหร่สำหรับนิวเอเทริตหากเทียบกับ 2 เกมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งหลังจบเกมออสมาลอสก็บอกว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมที่ง่ายเหมือนกัน โดยเฉพาะหลังจากนำ 2-0 ที่เกม drop ลงไป จนได้คุยกันในช่วงพักครึ่ง และปรับแก้วิธีการก็กลับมาทำได้ดีอีกครั้ง ส่วนการ rotation ก็เพราะต้องการให้นักเตะมีความสด และมองถึงเกมต่อไปด้วย และนักเตะในหลายตำแหน่งก็ทดแทนกันได้ดี และเขาก็กำลังสร้างทีมให้เล่นได้แบบนั้น โดยหากวิเคราะห์นะครับบุรีรัมย์ตอนนี้พวกเขาก็รู้ดีนะครับว่าฤดูกาลนี้พวกเขาจะต้องเล่นมากกว่าเกิน 50 นัด พวกเขาก็วางแผนในเรื่องของการเฉลี่ยพลังงาน รวมถึงการรู้จังหวะของเกม จะเร่งตอนไหน ผ่อนตอนไหน และผ่อนยังไงไม่ให้โดนหรือว่าเสียประตูจนตัวเองต้องเหนื่อยอีกครั้ง อย่างเกมนี้พวกเขาก็เร่งตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับ พอได้ 2 ประตูปุ๊บก็ถอนคันเร่ง และพยายามเน้นและรักษามาตรฐาน เน้นการครองบอลเป็นหลัก และพอมาครึ่งหลังก็พยายามเร่งอีกครั้งในช่วงต้นครึ่งหลัง จนมาได้ประตูที่ 3 แล้วค่อยๆผ่อนคันเร่ง คือมันก็เป็นเหมือนการ save แรง และบุรีรัมย์เนี่ยดูจะรู้เรื่อง speed บอลและการรักษาพลังเป็นอย่างดีนะครับว่าจะทำยังไงให้มันเหมาะสม เพราะตอนนี้พวกเขาต้องเจอกับเกมแบบทุกๆ 3 วันต่อเนื่อง จากการที่ต้องลงสนามมากถึง 5 รายการในปีนี้นะครับขณะที่ประจวบก็ต้องยอมรับว่าผิดฟอร์มไปพอสมควรกับการโดนถล่มขาดลอย ซึ่งปัญหาหลักอย่างหนึ่งที่พวกเขายังคงแก้ไม่หายก็คือ เรื่องของการเล่นเกมเยือนนี่แหละครับ เพราะในขณะที่ในบ้าน3อ่าวเนี่ยพวกเขาชนะรวด แต่พอต้องออกไปเยือน ปรากฏว่าพวกเขาชนะใครไม่เป็นเลยครับ และหากมองแค่ในลีกเนี่ยก็ปรากฏว่าพวกเขาไม่ชนะมาปีกว่า จนเกือบ 2 ปีแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะเวลาประจวบไปเยือนเนี่ยอย่างการมาบุรีรัมย์พวกเขาก็ต้องนั่งรถบัสมากรุงเทพก่อน และต่อเครื่องบินก็ถือว่าค่อนข้างล้านะครับ ในทางกลับกันทีมอื่นๆเวลาไปประจวบก็ไม่มีสนามบินตรง และเดินทางก็ใช้เวลาพอสมควร มันก็เลยเหมือนดาบสองคม กับการที่จังหวัดของพวกเขาต้องเดินทางด้วยรถบัสและต้องใช้เวลานานพอสมควร ก็ต้องพยายามแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ได้แหละครับ เพราะอย่างที่บอกเกมในบ้านจะทำให้ประจวบรอดตายและมีโอกาสลุ้นอยู่หัวตาราง ในขณะที่เกมเยือนเนี่ยจะเป็นตัวที่ดึงให้พวกเขาต้องหนีตกชั้น ส่วนฟอร์มเกมนี้ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาแพ้บุรีรัมย์ทุกประตู ก็กลายเป็นการบ้านของโค้ชเตี้ยนะครับว่าจะทำยังไง โดยหลังจบเกมเนี่ยบุรีรัมย์ก็มีโปรแกรมเตะต่อเลยนะครับในการทำศึกช้อปปี้คัพนัดที่ 2 ที่จะต้องเปิดบ้านพบกับคายา FC จากฟิลิปปินส์ในวันที่ 26 กันยายนนี้เวลา 19 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีและ BG Sport ครับจากผลการแข่งขันนะครับก็ทำให้จบ matchday ที่ 7 กลายเป็นบุรีรัมย์ที่ยังคงนำเป็นจ่าฝูงและเริ่มทิ้งห่างทีมที่ตามมาแล้วหลังมี 19 คะแนนจาก 7 นัดตามมาด้วยการท่าเรือกับแบงคอกที่มี 14 คะแนนเท่ากันแต่ประตูได้เสียท่าเรือยังคงดีกว่าส่วน BG ก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 4 ด้วยการมี 13 คะแนนแล้วนะครับโดยเกมต่อไปนัดที่ 8 นะครับก็จะกลับมาเตะกันในสัปดาห์หน้าโดยมีตั้งแต่วันศุกร์ที่ 27 กันยายนเลยนะครับที่จะมี 2 คู่คือเมืองทองยูไนเต็ดต้องเจอกับขอนแก่นทางทรูบอลไทย 1 เวลา 6 โมงตรงและแบงคอกพบกับราชบุรีในเวลา 1 ทุ่มตรงทางช่องทรูบอลไทย 2 ส่วนวันเสาร์ก็มี 3 คู่โคราชเจอหนองบัว 18 นาฬิกาทางช่องทรูบอลไทย 1 และเวลาเดียวกันนะครับประจวบพบกับการท่าเรือทาง True HD นครปฐมเจอสุโขทัย 1 ทุ่มตรงทางทรูบอลไทย 3 และอาทิตย์อีก 2 คู่นะครับลำพูนเจอระยองในเวลา 6 โมงตรงทรูบอลไทย 1 และอุทัยธานีพบเชียงรายทางช่องทรูบอลไทย 2 เวลา 1 ทุ่มตรง โดยมีคู่ที่เลื่อนออกไปก็คือบุรีรัมย์ที่พบกับ BG ที่จะไปเตะกันในช่วงปลายปีเลยนะครับมาปิดท้ายกันที่ศึกฟุตซอลโลกที่ตอนนี้รอบแบ่งกลุ่มก็เสร็จสิ้นลงไปทั้งหมดแล้วและได้ 16 ชาติที่ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์แล้วนะครับซึ่งที่น่าสนใจก็คือฟุตซอลไทยนี่แหละครับที่ได้รู้แล้วว่าจะต้องเจอกับฝรั่งเศสทีมอันดับ 10 ของโลกที่เมื่อคืนเนี่ยพวกเขาแพ้อิหร่านและทำให้จบด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่ม F ซึ่งเราก็จะประมาทฝรั่งเศสไม่ได้นะครับแม้อันดับโลกเราจะดีกว่าแค่นิดเดียวเท่านั้นและเขาก็ผ่านเวเนซุเอลาและกัวเตมาลามาได้ด้วยคือแม้เราจะเพิ่งล้างอาถรรพ์ชนะทีมจากยุโรปไปเนี่ยอย่างการชนะโครเอเชียนะครับก็ต้องยอมรับว่าเกมนั้นเนี่ยก็บีบหัวใจพอสมควรและเกมนี้ก็คงยากไม่ต่างกันแน่นอนและอาจจะยากกว่าด้วยนะครับโดยเกมนี้เนี่ยจะเตะกันที่บูคาร่า Universal Sport Complex ในวันที่ 17 กันยายนนี้เวลาทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดทาง T Sport 7 ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตซอลไทยด้วยนะครับเพราะหากชนะเกมนี้ก็จะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในฟุตซอลโลกได้เป็นครั้งแรกทันทีครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของเนื้อหาในวันนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคิดไซด์โค้งด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ